ในกรณีที่มีการซื้อตำแหน่งนะครับและก็มีการ ให้เบี้ยให้ไรตรงนี้ถือว่าเป็นฮักกุลอาดัมหรือไม่
กอัลฮัมดุลิลละห์นะวัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลละห์อัมมาบะดูดาการเสือตำแหน่ง เป็นฮักกุลอาดัมหรือไม่ เดี๋ยวพี่น้องผมต้องตั้งโจทย์ก่อน อ่าก็คือ ยกตัวอย่างว่าเสือตำแหน่งนี้ นะก็คือเช่นเหมือนกับว่า อ่ามีตำแหน่งวางลงปานนั้นเลยเนาะ อ่ามีตำแหน่งวางลง เสร็จแล้วก็ เรานี่ สอบติด ห้าคน นั่นเลยเนาะอ่ารูปผมตั้งโจทย์ถูกไหม เสร็จแล้วห้าคนนี้ก็คือมีสิทธิเท่าเทียมกัน ที่จะเข้าดำรงตำแหน่งตรงนั้น แต่มีคนหนึ่งพี่น้องครับ ส่งข้าวใต้ตู้วันนั้นเลยซอดเบียร์ เนี่ย ดังกล่าวนี่พี่น้องครับนี่ถือว่าเป็นนาริชวะ เหมือนกัน เนี่ยถือว่าเป็นริชวะ เหมือนกันที่พี่น้องรู้จักกันในเรื่องเบียร์ สื่อสิทธิ์ขายเสียงนั่นแหละพี่น้องนะเพราะทำลายความยุติธรรม และ พี่น้องจะถามว่าเป็นฮักกุลอาดัมไหมแน่นอนสร้างความอีซาให้แก่เพื่อนอีกสี่คนสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจ พอรู้ปั๊บอืมว่าแล้วฮะนะ ฉันยืนไปห้าพันนู่นยืนห้าเบิ้ล <laughs> เพราะฉะนั้นพี่น้องครับนะส่วนฮักกุลอาดัมตรงนี้ในเชิงอีซาสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่นเนี่ย เนาะอ่าก็ถือว่ามีความผิดตรงนี้ แต่ขณะเดียวกันเมื่อเขาไปทำงานในตำแหน่งนั้นนั้น แต่หนทางที่ได้มาในตำแหน่งพี่น้องบ้านเราว่าซื้อ และง่ายๆว่าซื้อ ซึ่งเสห้าคนนี่มีสิทธิ์เท่าเทียมกันพี่น้อง แต่เราซื้อนี่ เลยทำให้ผู้อื่นไม่ได้ พ่อข้าไปดำรงตำแหน่งแล้วข้าทำงานแล้วพี่น้องอะเนาะถ้าเป็นพ่ออ๋อข้าไม่ฟาร์มบริหารโรงเรียนทำงาน เสร็จแล้วเงินเดือนที่ได้จากการทำงานนั้นผือมั่งล่ะ อ่านี่ผมตัวสักสักคืบกว่าลาไปน้องให้มันได้เคลียร์ เนาะ เออแล้วเงินเดือนแต่ละเดือนเดือนละสองเบิ้ลสามเบิ้ลสองเบิ้ลพี่น้องห้าล้านมาเงินเดือนนี้นี่ เพราะหนทางที่เข้ามาทำงานอยู่ตำแหน่งนี้นี่ก็คือซื้อมานี่ ถ้าบันเราว่าโชก็มานี่ อืม เบียร์นี่ฮาลานไหม เนาะแต่ว่าเป็นครูวางจีเกษียณพี่น้องนะพออมไล่ปีดิ ดังกล่าวนี่เงินเดือนได้มาจากอะไรพี่น้องได้มาจากเราทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย อ่า เงินเดือนที่ได้มาพี่น้องได้มาจากการทำงาน เพราะฉะนั้นเงินเดือนดังกล่าวถือว่าฮาลาลถือว่าอนุมัติตามหลักการศาสนา จ่ายได้ แต่ว่ามักรุห์ นะ แต่ว่ามักรุห์พี่น้องเป็นเบี้ยที่มักรุห์สาเหตุเพราะว่า ตำแหน่งตรงนี้ที่ได้มาคือได้มาบนหนทางที่ฮารัมประดุจเมื่อเขาว่าโชเข้ามาแล้วพี่น้องบ่ซื้อเอาดอก นี่ แต่ว่าไอ้ค่าแรงที่ได้มาเงินเดือนแต่ละเดือนนั้น มาจากการที่เราทำงาน นะแต่ว่าที่เราทำงานนี่บนพื้นฐานตำแหน่งนี้และที่ได้มาไม่ถูกต้องนี่ นะก็เลยจัดอยู่ในฮุกุมมักรุห์เสมือนในที่ท่านอิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ได้กล่าวเอาไว้ในมัสอะละห์เหมือนกันเช่นนี้แหละพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องว่าดินที่เราได้มาครอบครองบนหนทาง หลักหรือหรือหรือปล้นก็มา โชก็มาอ่าเนี่ย ดินตรงนี้พี่น้องนะห้ารายนี้ก็คือโชก็นี่ ของก็ยังเจ้ารอทำชะโนดครอบพังพลเลยนะเจ้ามันทำกินกี่สิบสมัยเลยขึ้นอำเภอขึ้นโรงงานไอ้โรงที่ดินไม่เป็น อ่าเราขึ้นโรงที่ดินเป็นสะอิดกระโดดแจงทำชะโนดครอบเอาเสียเลยพี่น้อง อ่า พอครอบของเพื่อนเอาแล้วนี่ได้มาห้ารายนี่เจ้ามันทำท่าอีไม่ไม่ยินยอมก็เราจุดลูกทัด <laughs> หยิกแล้วเนาะจุดลูกทัดก็มังคู่ไหวกับเจ้ามันไปผล ห้ารายนี้ที่ได้มาคือโชโกง ใช่ไหม บาปไหมพี่น้องบาป แต่ห้ารายนี้พี่น้องปั๊บเราเสือพันยางมาเสือพันปามาชายเบียร์ที่ฮาลานมาถึงปลูก อ่านี่พี่น้องปลูก ปลูกในดินนี้และดินที่ได้มาหนทางเราโชชนมานี่ ถามว่าพันยางนี่ฮาลานมาให้พี่น้องต้นสามสี่สิบฮาลานเบียร์ที่ฮาลาน ห้าปาล์มนี่ก็ฮาลานเพราะฉะนั้นต้นยางเรากรีดเอาน้ำนี่เบื่อต้นยางเราเบียร์ที่ฮาลานปาล์มนี่คือฮาลาน เพราะฉะนั้นผลผลิตรายได้จากยางและกระปาล์มถือว่าฮาลาน แต่ขณะเดียวกันมักรุห์สาเหตุเพราะต้นยางและต้นปาล์มว่าง บน พื้นแผ่นดินที่เราโชโกงมา เช่นเดียวกันตำแหน่งที่เราโชโกงมาได้มาหนทางไม่ถูกต้องพี่น้อง ตำแหน่งกันเนาะถือเป็นฐานที่ฮารัม แต่การที่เราไปทำมาหากินบนฐานที่ฮารัมตำแหน่งที่ฮารัมนี่แหละ ค่าเหน็ดเหนื่อยได้ผลตอบแทนเป็นเงินเดือนมา ไอ้นี้ ฮาลาลอนุญาตในเอาได้แต่มักรุฮ์และขณะเดียวกันเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีความบารอกัตนะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงได้คือหลีกเลี่ยงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเนาะวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม ก็คงจะห้องปากห้องคอแล้วนะ อ่านะก็สุดท้ายนี่มีอะไรบางเลยครับ อ๋อน่าเดี๋ยวซึ่งว่าคุรียังเลยซึ่งว่าพี่น้องน่า แสดงว่าพี่น้องเราก็ไม่ลบหมายก่อนนะ
ครับนี่ก็เป็นประเด็นถามมาว่า อยากถามว่าการวางมายัดบางคน วางหัวศีรษะ ไปทางออกบางคนหันศีรษะไปทิศเหนือหันไปทางทิศไหนดีกว่า
อ่าวางหมายยัดนั่นเนาะ
ครับวางมายัดบางคนวางหัวศีรษะไปทางออก บางคนหันศีรษะไปทิศเหนือ เลยอยากจะถามว่า หันไปทิศทางไหนที่มันดีกว่า
อืมฮัมดุลิลละฮ์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลิลละห์ อ่าเนี่ยเออได้คำถามมังดีเลยพี่น้องนะพี่น้องมาจากบ้านนู้นเนาะนะต้องคุ้มค่าเลยนะอืม พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ วางมายัดที่พี่น้องถามนี่มายัดนี่แสดงว่าตายเร็วเลยเนาะอ่าถ้าไม่ตายนี่เขาไม่เรียกว่ามายัดก่อน นี่เรียกว่าตายเร็ว เอาขนาดการวางนี้พี่น้องเอาตอนเป็นกับตอนตายเนาะ เอาตอนเป็นก่อน ตอนเป็นนี่หมายความว่าให้ใจอยู่เลยนั่นพี่น้องให้ใจอยู่เลยนี่เอาลบมาแต่โรงพยาบาลบอกหมอว่าปลดแล้วถอออกแล้วชานพาลบไปอ่านยาซีนที่บ้าน อ่านี่มากะให้ใจมาแล้วถึงแม้ว่าลมออกลมข้าวนี่ออกมากว่าข้าวก็เหลียวเตะเลยพี่น้อง เตะไม่ตายที่ ถ้าไม่ตายที่นี้คือหลักการวางมายัดนี้ เนาะถ้าหากว่าวางตะแคงได้นั้นถ้าทราบว่านอนแข้งได้ก็ วัวไปทาง ทิศเหนือนะตีนยืดมาทางทิศใต้ และให้สภาพที่นอนแข้ง อ่าถ้านอนแข้งได้มันก็ถ้า ถ้าถ้าฟังมายัดในหลุมนั้นอ่าพี่น้องฐานั้นเลย อ่าฐานั้นเลย อันช่วงที่ว่าเป็นๆ เนาะว่างทาพนัน แต่ถ้าหากว่าเสียชีวิต นะพอเสียชีวิตพี่น้องเขาเรียกว่ามายัดเลยแหละ แต่ไกฟียัตวิธีที่อับดอนเทดีเลิศว่านั่นเลยเนาะ ไอ้อันหัวหันตีนไปข้างไหนพี่น้องตั้งได้เพื่อนเลยแต่เอาว่าระเบียบการที่อับดอนดีเลิศก็คือหันไปทาง ศีรษะหันไปทางทิศออกและก็ยืดตีน ไปทางทิศตกทิศกิบลัต อ่านั่นแหละไกฟียัตวางมายัตที่อับดอนดีเลิศที่สุดและก็วางทานี้และจนกระทั่งว่าตอนอาบน้ำถ้าว่าสรีระของบ้านสถานที่นั้นสะดวกนะเนาะไม่ขัดตกบกพร่องอะไรนั้นก็คือเวลาอาบน้ำมายัดก็เช่นเดียวกันพี่น้องศีรษะหันทางทิศตะวันออกและขาตีนยืดไปทางทิศตะวันตกนี่แหละเป็นไคฟียัตเท อับดอนเทดีเลิศ คือแลงไงๆว่าถ้าเราว่างพันนี้มายัดมันเห็นรู้วิญญาณมันรับรู้พี่น้องมันบายใจแล้วว่าไอ้บ่าวอีสาวชาติมันดับตั้งหมานอนชาติบายใจทุกทีปะนั่นเนี่ยอ่ามันพลอยบายใจ แต่ถ้าเราหันหัวตีนไม่รู้ไปข้างไหนตัวข้างไหนพี่น้องนะอ่ามันก็ไม่ค่อยบายใจลาวเลยนะเพราะฉะนั้นเราเลือกไกฟียัตที่อับดอนที่ดีเลิศที่สุดให้กับเขาก็คือ หันหัวไปทางทิศออกและก็ยืดตีนไปทางทิศตกเนาะเหมือนดังที่เราทำกันพนันเละนะทุกๆหมู่บ้านเนาะวัลลอฮุอาลัม ได้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะนะวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์